โอเคฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Darkest Dungeon ใน part ที่สองนะครับ ที่แรกก็กะว่าจะทำแค่ part เดียวนะครับผม แต่ว่า พอเล่นไปเล่นมาแล้วมันกลับกลายเป็นว่ามันสนุกซะอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มัน มีความยากแล้วก็มีความกดดันอยู่ในตลอดเวลา มันเลยทำให้แบบว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันมา หลอมรวมกันแล้วกลายเป็นความสนุกขึ้นมานะครับ โอเค ไม่ต้องพูดมากแล้วทั้งนั้นก็ไปกันเลย โอเค เราอยู่เราอยู่กันที่ map Ruin เหมือนเดิมนะผมจาก part ที่แล้วเราส่ง หมอกาไปสวดมนต์นะครับ ก็ให้เขาไปบำบัดความเครียดซะมั่งนะผมก็ตอนนี้ตำแหน่งก็จะว่างอยู่ ซึ่งเรามีฮีโร่สองคนดูแล้วจะเป็นสาย ประชิดซะมากกว่า แต่ว่า Shield Breaker น่าจะไปได้อยู่ น่าจะแทนหมออีกาได้ โอเค ตอนนี้มีอยู่สี่ภารกิจนะครับผม ก็สามารถเลือกได้อย่างเช่น อ่า อย่างภารกิจที่แล้วเลยสำรวจห้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ battle ให้ครบ ทุกห้องนะครับผม ห้องที่มี battle อืม โอเค เดี๋ยวเราไปห้อง battle กันบ้างดีกว่านะครับ ไป โอเค เขาบอกว่ามันเป็น short นะครับผม มันสั้น เพราะฉะนั้นก็ อาหารแปดเหมือนเดิมนะครับ อาหารแปด ครบเพลิง ภาคที่แล้วรู้สึกว่าผมจะเอาไปเยอะเกินไป เอาไปสัก เจ็ดพอนะครับ กุญแจหนึ่ง shovel สอง แล้วก็ เอ่อ bandage ยากันพิษอย่างละหนึ่ง อ่ะ แค่นี้น่าจะพอ ไปกันเลยฮะ
The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line?
อ่ะ โอเคเขาก็เตือนเกี่ยวกับพวกนิสัยแล้วก็สันดานของตัวละครนะครับ โอเค ไปเลย ห้องแรก อืม มีอะไรไหมนะ มีกล่อง Crusader โอเค ได้เอาไว้อัพเกรด ได้ครบเพลิง เยี่ยมมาก
Finding the stuff is only the first test.
เปิดมาก็โชคดีเลยนั่นเนี่ย
Now it must be carried home.
เกมนี้เน้นโชคซะส่วนใหญ่นะครับ อะไรอะไรก็ต้องพึ่งโชคไม่ได้หมายความว่า ตัวละครเก่งอัพมาเต็มแล้วจะไม่พลาดนะ ขึ้นอยู่กับดวงด้วย นิสัยอ่ะ อืม นิสัย ใช่ อันนี้คือนิสัยของมัน เปิด เปิดของแล้วก็โดไป อืม นิสัยเสีย หนังสือนี่ผมไม่รู้ว่ะว่ามันเหมาะกับใครจะเปิด อันนี้ละกัน เห็นนางถือหนังสือ ชิบหาย ให้ตายสิ ค่าความเครียดจะไม่ถึงไหนเลย ไม่เจออะไรเลยแฮะ สงสัยอาจจะอยู่ ใกล้ๆนี่แหละ ดีมาก สวยมาก ครอบเพลิง โอเค เติมครอบเพลิงเลย รู้สึกว่าใกล้หมดละ ยังไม่เจออะไรเลยแฮะ มาในสุดก็เจอสักที มันได้ตีก่อน เหยาะน้ำปลา โอ้ยมันเล่นตัว ตัวที่กำลังเครียดซะด้วยนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ อืม ไอ้นี่ตีแล้ว สามตัวนี้ตีแล้วนะครับผม ผมว่า อ่ะ สตันในหานี่ก่อนเลย เพราะมันยังไม่ได้ตี เสร็จแล้วก็ ปาหอก เอ้ย แทง โอ้ย แรงเอาเรื่อง อืม ปิดไปเลยแล้วกัน สวย
Another one falls.
จะได้ไม่ต้องให้มันมาเพิ่มค่าความเครียดฮะ เป็น Unholy skill นี้จะแรงกับพวก น่าจะ Unholy เลยมั้ง เอาเลย สวยฮะ สองตัวเลย เนี่ย ผลจากการ stun ไอ้ตัวนี้ไปก่อน ทำให้มันไม่ได้ตี เอ่อ แบบนี้ผมว่า Left Shot Blaze น่าจะช่วยได้
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
นี่ไง สวยมาก อ่า มีอันไหนที่ตีได้หลายตัวไหมเนี่ย สลับตำแหน่ง ชิเวเกอร์เป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่อง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเลย ตายซะ อ๋อ ไม่ตายก็สตันก็ยังดี จะได้ไม่ต้องมาตีเรา แถม skill เมื่อกี้นี้เพิ่มค่าความสว่างให้ด้วยนะ โอเค ปิดฉาก
Continue the onslaught. Destroy them
แทง
all.
เยี่ยมมาก โอ้ ได้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
เอา กุญแจ อันนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมัน drop บ่อยจังเลย โอเค สลับตำแหน่งกันเหมือนเดิม ไปกันต่อฮะ หลังจากนี้ก็คงจะเจอศัตรูรัวๆแล้วแหละ นั่นไง เพราะว่าเราเดินมาแบบทางโล่งมาก แทบไม่เจออะไรเลย ถอดฟรี
Glittering gold,
ได้มาแล้วก็ใช้ใช้หน่อยฮะ
trinkets and baubles,
เขาเตือนเรื่อง แท็บนะผมก็
paid for in blood.
ดีมาร์กน่าจะเป็นคนที่ปลดกับดักได้ดีที่สุดแล้วล่ะ สวย เจอศัตรู ซึ่งการที่เราเอ่อสเกล ได้ก่อนเนี่ยทำให้เรารู้ตำแหน่งของศัตรูตัวละครเรามันจะไม่ตกใจนะครับผมในบางครั้ง อันนี้ น่าจะเป็น ท่าบล็อกสินะ เอาตัวหลังก่อนเลย ว้าว <sighs> บีโอ้ยตัวนี้เครียดหนักแล้วเนี่ย พี่ขาดนางเครียดหนักแล้วเอาไงดี ทำอะไรไม่ได้ว่ะต้อง คงต้องสตันสักตัวหนึ่งไปก่อนแล้วกัน ทำให้มันไม่ตีพวกเราเพราะว่าถ้าจะฮิวก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อืม รีบมาร์ก ยิง buff ตัวเองก่อนเลย อันนี้ช่วย buff เรื่อง damage แล้วก็ คินะผมแล้วก็ เอ ซี ซี นี่ยังไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร สวดมนต์
Begone, fiend!
โอเคตายไปหนึ่งฮะ ชิลเบเกอร์ ไอ้นี่มันหลบเก่งจังวะ มันก็ ยิงไปเลย
Their formation is broken. Maintain the offensive.
เออ stun ใช่ stun อย่าให้มันตีพวกเรา มัน resist ว่ะ สองไอตัวนี้ตีไม่แรงเท่าไหร่ฮะ ตายไปซะ
Executed with impunity.
ว้า easy you know
As victories mount, so too will resistance.
easy จังเลย อ่ะสลับตำแหน่งเดิม เจอแล้ว ในตีก่อนมันก็จะเล่นแต่ตัวซ้ำๆอะฮะ ตัวไหนเครียดหนักมันก็จะเล่นตัวนั้นบ่อยๆ โอ้ยดีมาร์ก โชคดีที่รีสิตไอสถานะเลือดออกได้เนี่ย อืม อ่า buff ตัวเอง
Precision and power.
buff buff ตัวเองไว้ก่อนฮะ skill นี้มีติดพิษด้วยนั้นเนี่ยอืม ติดพิษเนี่ยเล่นกับพวกโต๊ะอึดๆครับมันได้ผลค่อนข้างดี โอเคนักเวทเจ็บหนักแล้วไอ้นักฮิวของเราเจ็บหนักแล้ว skill อะไร อ๋อ เป็นเหมือน debuff นะ เอา ว่าอยากให้มันได้ตีอะ stun มาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะงั้นมันจะเล่นตัวนักฮิวเราแน่นอนอะ อ่ะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ไปก่อนเลย เจ็บหนักเนี่ย ตาต่อไปมันจะได้ตายฮะ เลฟช็อต
Confidence surges as the enemy crumbles.
สวยตัว สามตัวเลย เครียดแล้ว อ่า
Fear and frailty finally claim their due.
ซึ่งไอ้เวลาเราเครียดเนี่ย มันก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไปนะครับ มันก็แล้วแต่ตัวนั้นว่ามันจะเป็นอะไรนะ ซึ่งไม่ใช่ผลดีอยู่แล้ว โดนกันรัวๆฮะ อ่ะ ปิดไอ้ตัวนี้ก่อนเลย
Press this advantage. Give them no quarter.
ทำไมคนอื่นเขาเครียดดีนัก หิวตัวเอง ก็ตัวละครที่เลือดไหลเราสามารถใช้แบนเดดได้นะครับ ก็เป็นการรักษาสถานะเลือดไหลนั่นเอง โอเค สับหน้ามัน อืม ฮิวแล้วกัน ฮิวให้ครูเซเดอร์ หลังจากนั้นก็ ดีมาร์กปิดงาน
A powerful blow.
สวยมาก ยิงนักฮิวเราอีกแล้ว
Dazed, reeling,
อุ้ยเจ็บจี๊ด critical
about to break.
ฮ่า critical อย่างนั้นเหรอเนี่ย อืม สวย เอ้ย หลบได้อีก ทำอะไรไม่ได้เลยครูเซเดอร์ตอนเนี้ย ได้แต่สวดมนต์เป่าศพให้มันปิวๆไปเนี่ย ย่า แย่ละ อืม ฟัน เลือดออก ยังดีที่มันเล็งครูไซเดอร์เนี่ย ไม่งั้นแล้วก็คนฮิวเราตายแน่เลย โอเค ปิดฉากเลยแล้วกัน ไม่ต้องมาลงมาหลบอะไรแล้ว โอ้ ได้พวกของสวมใส่
Seize this momentum, dum, dum. Push on to the task's end.
โอเค อย่าบอกนะว่าหมดแล้ว แสดงว่าห้องต่อไปอาจก็คงไม่มีอะไรแล้วละมั้ง แต่ว่า จะเดินไปสำรวจดีไหม คิดว่าไง อีกตั้งสองห้องนะ คิดว่าจะไม่มีของ drop เลยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช้อะไรเปิด อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เสียของฟรี อ่ะ เปิดด้วยมือนี่แหละ อืมเดี๋ยวไปต่อก็ได้ฮะ พอเราออกตอนไหนก็ได้อยู่แล้ว พอภารกิจเสร็จแล้ว อืม เดดดอแล้วด้วยสิ ผมไม่อยากเสียใครไปเพราะจบด่านเลยแล้วกัน
Room by room, hall by hall, we reclaim what is ours.
โอเคได้เงินมา สองพัน แล้วก็พวกอุปกรณ์ที่ใช้อัปเกรดโอเค Return to down
Though long years may seek to separate them, action and consequence will invariably have their dreadful reunion.
โอเค ตอนนี้เราโดนพวกฝูงยุงมาบุกนะผมก็เป็นภารกิจรายสัปดาห์นั่นเอง มาดูที่กิลกันบ้างฮะ
Make no mistake,
ตอนนี้กิลปลดล็อกมาแล้ว
we will face ever greater threats. Our soldiers must be ready.
อันนี้ก็จะเป็นการ
The bellows blast once again.
อัปเกรด
The forge stands ready to make weapons.
เกี่ยวกับตัว ละครแล้ว ก็เกี่ยวกับพวกสกง skill นะครับอ่าฮะ blacksmith นี่ก็จะเป็นชุดเกราะครับผม พวกชุดเกราะการอัปเกรดเลือกอัปเกรดได้ตามใจชอบเลยนะ กิลควานอีกรอบสิ อืม ก็อัพพวก skill โอเค ดูสิ มีฮีโร่ไหนไหม อันนี้คือสายอะไร มีฮิลด้วยนะ แต่ว่า ศูนย์ถึงสิบสาม คือถ้าฮิลได้ก็ถือว่าดีไป แต่บางครั้งก็อาจมีโอกาสที่จะฮิลได้ศูนย์ อืม ถือว่ามาแทนตัวฮิลเราได้อยู่พอสมควรเลยนะ อืม ใช้ได้ใช้ได้ฮะ
To fight the abyss, one must know it.
แต่ว่า ตัวแท้งผมเยอะแล้วแหละ ผมคงไม่อยากได้ครูไซเดอร์มาอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวเราส่งนางไปสวดมนต์แล้วกันเนาะ เพราะว่านางดูจะเครียดมากแล้วล่ะ ตอนนี้หมอกาก็รักษาหายเป็นที่เรียบร้อยเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ โอเคก็สำหรับ part นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะผม แล้วก็เจอกัน dungeon ถัดไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ